คลิปนะเอาราดหน้า ขอราดหน้าห่อหนึ่งค่ะ
ครับครับขอสักครู่นะครับ
มีเอาข้าวคะน้าหมูกรอบด้วยค่ะบวกไข่ดาว
ครับครับ ครับผมครับ
เท่าไหร่คะสองห่อ
เก้าสิบบาทครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนะคะ เดี๋ยวเอาตังค์ให้
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนโคกหนองนาโมเดลที่กศน ตำบลผ่านศึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ ที่แห่งนี้เป็นที่ของพี่เล็กอนุสรณ์นะครับผมสวัสดีครับพี่เล็กครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม อยากให้พี่เล็กอนุสรณ์เนี่ยได้เล่าถึงความเป็นไปเป็นมาโคกหนองนาโมเดลแห่งนี้ครับผม
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณครับทางทางท่านผอที่มาเยี่ยมเยียนนะครับ
ฮะ
คือที่มาที่ไปก็คือผมเองได้มีโอกาสไปดูงานกับไม่ว่าจะทั้งกศน ทางอบต
อ่ะ
และทางเกษตรแล้วก็ มีใจรักนะครับมีใจรักที่จะทำแล้วก็ เลยช่วงพอดีช่วงนี้เป็นช่วงที่ติดโควิดก็ให้ทุกคนกักตัวอยู่บ้าน
อืม
ผมก็เลยมีเวลาที่จะทำก็เลยลงมือทำตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับปีปีหกสามนะครับเพิ่งจะทำ
พื้นที่ของพี่เล็กมีทั้งหมด
ถ้าพื้นที่ทั้งหมดสองไร่สองงานครับ
กี่ไร่ตั้งกี่น้อง สองไร่สองงาน
ครับผม
ด้านหน้านั้นร้านร้านขายกับข้าวใช่ไหม
ร้านนั้นผมทำเป็นร้านอาหารตามสั่งครับ
อาหารตามสั่งโอ้เป็นแหล่งอาหารอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับผม ครับผม
กศนเข้ามามีส่วนช่วยอะไรยังไงบ้างไหม
อ่าส่วนกศนเนี่ย ผมเคยมีโอกาสได้ไปอบรมการทำปุ๋ย นะครับเพื่อจะเอามา ใช้ในพื้นที่ของเราเพื่อจะเป็นการลดรายจ่ายแล้วก็ มีโอกาสที่กศนเคยให้ผมไปเป็นวิทยากร
เสียงน้ำมาเนี่ยโอ้โหดูแหล่งน้ำของพี่เล็กแล้ว ที่มีการบริหารจัดการน้ำยังไงมีปัญหาเรื่องแหล่งน้ำไหม
อ๋อน้ำน้ำมีครับมีครับเพราะว่าที่นี่เวลามีหน้าฝนน้ำก็จะหลากไปหมดพอเวลาหน้าแล้งก็จะแห้งแตกระหาย ผมก็เลยบริหารจัดการเป็นสองแบบครับ
อ่ะ
แบบที่หนึ่งคือการใช้น้ำผิวดินน้ำผิวดินก็คือผมได้ขุดสระแล้วเก็บกะน้ำฝนไว้ในฤดูฝนเพื่อเอาไว้ใช้แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ตลอดทั้งปี
อืม อ่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงให้มีน้ำทั้งปีก็เลยเจาะบ่อดาลนะครับเขาเรียกว่าดูดน้ำจากใต้ดินขึ้นมา โดยการใช้พลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์
อ๋อ
สูบน้ำขึ้นมาอย่างที่ผอ.เห็นแล้วก็เอามาพักไว้
เสียงเสียงน้ำตกจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กนั่นก็คือดูดน้ำโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลย
ครับผมครับก็เป็นการประหยัดต้นทุนไปอีกส่วนหนึ่งครับผม
โอ้ดีมากๆเลย ครับผม เรื่องแหล่งน้ำเรื่องแหล่งอาหารแล้วพี่แหล่งอาหารที่สมบูรณ์ในพื้นที่สองไร่กว่าๆยังไงบ้างครับ
แหล่งอาหารผมก็แบ่งเป็นอ่าเป็นร้านขายอาหาร
อืม
ซึ่งมีรายได้จากตรงการขายอาหาร
ฮะ
แล้วก็จัดสรรที่ตรงนี้เป็นการปลูกผักแบบผสมผสาน
ฮะ
นะครับเช่นมะละกอ กล้วยชะอมขนุนน้อยนา
เยอะแยะมากมายเลย
มะม่วง
อืม
นะครับแล้วก็พืชผักสวนครัวพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีมีหมดครับ
ฮะฮะ โอ้เยอะแยะมากมายเลยครับครับผม
ครับผม
เรื่องการผสมผสานการปลูกป่าห้าระดับเอาเข้ามาใช้ดังไงบ้างไหม
คือก็ก็มาทำโดยก็จะมีการปลูกป่าห้าระดับ
อืม
ก็คือป่าระดับสูง ระดับกลางระดับต่ำแล้วก็ระดับเลื้อยแล้วก็ระดับใต้ดินกับผิวดินระดับสูง
ใต้ดินก็มีโอ้
ครับระดับสูงก็เช่น
ต้นสะเดา
ต้น สะเดาต้นสักนะครับ
อืม ครับผมอืม
ปลูกเพื่อเอาไว้ใช้สอย
ฮะ
นะครับแล้วก็บังลมบังแดดให้กับพืชบางอย่างที่ต้องอยู่ในแสงลำไร
ฮะ
นะครับระดับสูง
อืม
ระดับกลางก็จะเป็นพวกมะม่วงมะพร้าวชมพู่
ฮะ
นะครับเพื่อเอาปลูกไว้บริโภคเหลือจากบริโภคเราก็แบ่งปันแล้วก็เหลือจากแบ่งปันแล้วก็จะ ขายครับ
ครับผมขอบพระคุณมากเลยครับ
ครับ
สำหรับพี่เล็กคิดว่ายังไงเรื่องรายได้จากโคกหนองนาโมเดลมีอะไรบ้างไหม
สำหรับของผมว่าถ้าการทำโคกหนองนาเนี่ย โดยที่จริงแล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปอย่าเพิ่งไปคำนึงถึงรายได้นะครับ
อืม
แต่อย่างที่ผมทำทุกวันนี้ ผมไม่ต้องไปเลยครับตอนนี้ตลาดวิ่งเข้ามาหาผมเองเลยไม่ว่าจะเป็นรายวันรายเดือนรายสัปดาห์รายปีผมมีรายได้ตลอดนะครับ
ครับผมโอ้ไม่ต้องรอรายปีอย่างเดียวเนาะ
ครับผม ครับไม่ต้องรอรายปีครับ การทำโคกหนองนาสิ่งที่ได้ที่สำคัญที่สุดที่ผมทำคือผมได้ความสุขทางใจ
อืม
นะครับผมได้ อยู่กับอากาศที่บริสุทธิ์อยู่กับธรรมชาติจิตใจแจ่มใสแล้วก็ได้ทำอาหารเหล่านี้หนึ่งเอาไว้บริโภคเองแบ่งปันเพื่อนบ้านแล้วก็ที่เหลือนำจำหน่ายแล้วที่สำคัญได้ทำตามศาสตร์ของพระราชาครับ
โอ้ครับผมขอบพระคุณมากพูดแล้วขนลุกเลยนะครับ
ผม
เราไม่ได้คำนึงถึงเรื่องเงินทองเงินตราอย่างเดียว
ครับจะจะยังผมยังสำหรับตัวผมนะครับผมจะยังไม่เน้นรายได้แต่ทุกวันนี้ขนาดไม่เน้นมันรายได้มันก็วิ่งเข้ามาหาเองอยู่แล้วครับ
อืม อืม เออเงินวิ่งมาหาเราเลย
ครับผม
สุขภาพก็ต้องมาหาเราด้วย
ใช่ครับที่สำคัญผมได้สุขภาพที่แข็งแรง
พี่คิดว่าจะมีแนวคิดหรือว่ามีแนวทางในการพัฒนาโคกหนองนาโมเดลในในพื้นที่ของพี่ยังไงบ้าง
ผมอยากจะมาทำร้านอาหารอยู่ในโคกหนองนาซึ่ง
โอ้โหสุดยอด
อยากให้คนที่มานั่งทานได้มาสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติ
ครับผมอืม
นะครับมันมานั่งทานอาหารแล้วก็ได้ฟังเสียงน้ำตกแบบนี้เสียงน้ำไหลแตกจากธรรมชาตินะครับนั่นคือ ที่ผมคิดจะต่อยอดต่อไปครับ
โอ้ขอบพระคุณพี่เล็กมากครับครับผมครับครับ
สวัสดีครับ